สวยงามครับผม กระต่ายทอด
น้ำเลย
โอ้ย
มันอร่อยบอกไม่ถูกจริงนะจ๊ะ
มันนุ่มมาก
มันอร่อยแบบ อื้อหือ
นะครับ เราทำการหมักกระต่ายครับ กระต่ายกระเทียมพริกไทย
ทำเป็นใช้ช้อนใช้เชิญอนามัยจัด
ปกตินี่ใช้มือจ้วงนะ
ใช่
<coughs> กระต่ายเข้าไปกวาดในครกอีก เก็บทุกอณูอะ
ไม่ได้แล้ว เราต้องทุกอณู เสียดาย
อ้าว พี่หยาม หยำ
หยำ หยำ แม่คล้องจองซะด้วย มันขี่รถไปขอเขา
นี่อะไรนะ พ่อใหญ่ชู
เอามือก็หยำนี่ก็ได้เนี่ยนะ ไว้ล้างมือ
ผงนัว
สองแล้วนะ
น้ำ
ไม่ฮะ พอ
กินมาให้ลิ้นเฟื่อนไปเลย มันหอย ตามชอบ ชิมเอา กับข้าวต้องชิม
ใส่น้ำมันหอยเวลาทอดมันจะได้สวยงาม สีสวย
อ่อนหวาน
อ่อนมา
รสดีป่ะ
ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
เนื้อนุ่มๆ เลยนะ สวยงามครับ กระต่ายกระเทียมพริกไทยครับผม รอชม
เขากลัวจำเป็นจ้า จำเป็นจ้า
ชิมยังเนี่ย
เอาเดี๋ยวที่มันร้อนอยู่ พอ พอ
เนี่ย ก่อนจะลงกระทะสอง ชิมกระทะแรกก่อน
นี่
เอาแล้วไง เดี๋ยวนี้ไงยอดชิมดิเนี่ย
เหลือง
แต่เล็กมันจะเค็มกว่านะ
จ้า ชิมนะ
เล็กมันจะเค็มกว่า บอกไว้ก่อน ชิ้นเล็กๆ อะ
สวยงามครับผม กระต่ายทอด
เป็นไงครับ
สวยงามมาก
พอกินกระทะแรกก็เอาน้ำล้างใหม่
<laughs> สาวน้ำหน่อยอะ เค็ม
น้ำล้างใหม่เนี่ย เค็ม
อ่อนเค็ม อ่อนเค็ม
เค็มนี่แก้ไม่ตกเลยนะ
ต่ายทอดครับ
เป็นไง รสชาติ หงำ หงำ
เค็มกำลังดี ไม่เหนียวนะ
ผ่าน
เยี่ยม โอ้โห
ผ่านพอดี
ได้ไหม
อร่อยพี่
อ้าว ลงเต๋าสอง
เฮ้ย โจ๊ะเลยวะ
เต๋าสอง
นี่ก่อน
เฮ้ย กลืนน้ำลายเลยมันถ่ายยังไง
นี่ไม่มีก็ โอ้โห หยิบแม่นเนี้ยเลย
อันนั้นไม่ค่อยเด็ดแล้ว อันนี้เด็ดกว่า
โอ้ย
อันนี้ตัวเด็ด
เฮ้ย ไอ้นั้นไม่ได้นะ มันมีไอ้เชื้อโรคนะ มันไอ้เนี่ย
ตายขโมยเปล่า ก็ห้ามกินเลย
ไตเนี่ยมันศูนย์รวมเชื้อโรคนะ
ไม่มีกระดูกเลย ครับ เดี๋ยวผมเสียสละกินให้แล้วกัน เชื้อโรคอะ
จ้า ตอนเด็กไปตายขโมยป่ะ ห้ามกินเด้อ มันกำเริบ
กินตับ กินไต
ผมเป็นคนไม่ถืออะไร ผมชอบนี่
อะไรครับ
น้ำเลย
โอ้ย
มันอร่อยบอกไม่ถูกจริงนะจ๊ะ
มันนุ่มมาก
มันอร่อยแบบ อื้อหือ
เก็บไปบ้างทุกวันเนี้ย